สวัสดีครับ วันนี้พบกับ ที จี เช่นเคยนะครับ นะฮะในวันนี้นะครับทาง ที จี นะฮะ ก็จะมาแนะนำวงจรนะครับ อีกวงจรหนึ่ง นะฮะ ซึ่งเป็นวงจรง่ายๆนะครับ เป็นวงจรควบคุมความเร็วมอเตอร์ ดี ซี นั่นเอง นะครับ ในวงจรนี้นะฮะ จะประกอบไปด้วยอุปกรณ์ค่อนข้างที่จะน้อยชิ้นนะครับ เพื่อที่จะ ต่อใช้งานได้ง่ายนะฮะ เรามาแนะนำอุปกรณ์กันก่อนนะครับ อันดับแรกฮะ เป็นตัว volume ครับ ตัวนี้มีค่าความต้านทานเป็น สิบ เค โอห์มนะครับ ส่วนตัวที่สองนะฮะ เป็นทรานซิสเตอร์นะครับ เบอร์นะฮะ บี ดี หนึ่งสามเก้า นะครับ ตัวที่สามนะครับ เป็น cap นะฮะ ตัวนี้ความจุอยู่ที่ หนึ่งพัน ไมโครนะครับ สิบหก โวลต์นะฮะ แล้วก็สายไฟอีกปริมาณหนึ่งนะครับ ส่วนแบบจะเป็นในลักษณะนี้นะฮะ ก็จะมีแค่ ตัว volume นะฮะ ทรานซิสเตอร์ แล้วก็ตัว C แค่นั้นเอง ตัวนี้เป็นแหล่งจ่าย สิบสอง โวลต์นะฮะ เป็น สิบสอง โวลต์ ดี ซี หรือเป็นไฟจากแบตเตอรี่ก็ได้นะครับ แล้วตอนนี้ก็เป็นออกเป็น output นะฮะ ออกไปหาโหลดของเราก็คือพวกมอเตอร์ต่างๆนั่นเอง นะฮะ ในหน้าที่นี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูทั้งเป็นมอเตอร์เกียร์นะครับ มอเตอร์ธรรมดาขนาดเล็กนะฮะ แล้วก็เกียร์หลายๆแบบ นะ อย่างตัวนี้ก็เป็นมอเตอร์เกียร์เหมือนกัน แต่ตัวนี้จะเป็น output ของเกียร์ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ที่ไม่มี ไม่ได้ผ่าน เออเขาเรียกว่าเฟืองนะฮะ ไม่ได้ผ่านเฟืองใดๆ นะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวทาง ที จี จะมาประกอบวงจร ให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวเอาแบบชัดๆกันเลยนะครับ อ่า โอเคนะครับ เรามาเริ่มประกอบวงจรกันเลยนะครับ อันดับแรกนะฮะ ก็ต้องมีขาตั้งสักนิดหนึ่ง นะครับ ตัว ปรับค่าได้เนี่ย หรือที่เราเรียกกันว่าวอลลุ่มนะฮะ นะครับ ก็จะมาตัวคีบ คีบไว้นะฮะ ตัวหนีบหนีบไว้ นะครับ ส่วนไอ้ทรานซิสเตอร์เนี่ย ต้องดัดขาให้มันเป็นลักษณะนี้นะฮะ เพื่อ การที่บัดกรีได้สะดวกนะครับ แต่เวลาเราบัดกรีเนี่ย ตัวนี้นะฮะ จะมีอยู่สามขาลักษณะนี้ ขาด้านนี้นะครับ จะต้องเข้ากับวงจรในลักษณะนี้ แล้วก็บัดกรีไป อ่า นะครับ แล้วก็สายไฟนะฮะ ตัวนี้นะครับจะเป็นขา C ขา B นะขา B ขา B นะครับ ขา B เนี่ยจะอยู่ด้านนี้นะฮะ ของทรานซิสเตอร์นะครับ ถ้าเราก็ เช็คข้อมูลขาได้นะฮะว่าขาไหนอยู่ในลักษณะไหนนี่ต้องไปดูใน Data Sheet นะครับ ตรงกลางเนี่ยเป็นขา C นะฮะ ขา C ขา C ก็เข้าด้านนี้นะครับ เราก็จะได้ใน ลักษณะการต่อแบบนี้แล้ว นะฮะลักษณะการต่อนี้แล้ว ต่อไปตัว C หรือ cap นะฮะ cap เนี่ยก็จะมีทั้งด้านที่เป็นบวกคือด้านเอ้ยด้านด้านที่เป็นบวกด้านนี้นะครับและด้านนี้ด้านที่เป็นเป็นลบ จะมีสัญลักษณ์บอกนะครับ นะฮะเอาขาด้านบวกนะครับ มาใส่ในด้านสีเขียวนะฮะ ใส่สายตรงสีเขียว ในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ได้อย่างนี้แล้ว ส่วนสายสีฟ้านะครับกับสายสีขาว เดี๋ยวผมจะให้สายสีขาวเนี่ย ฟ้าขาวชุดเนี้ยเป็นเป็นโหลดก็คือเดี๋ยวไปต่อกับมอเตอร์นั่นเอง นะครับ แล้วก็ นำสายสีขาวนะฮะซึ่งผมให้เป็นขั้วลบ มาต่อกับขั้วลบของแคปนะครับ นะครับ แล้วสายนะฮะ สายสีฟ้านะครับ ซึ่งเป็นโหลดฮะเรามาต่อด้านนี้นะครับ ซึ่งเป็นขา E ขา E ของทรานซิสเตอร์นะฮะ emitter ของทรานซิสเตอร์เป็นขา E นะครับ ส่วน อันนี้ก็จะเป็นคู่นี้ผมจะให้เป็นแหล่งจ่าย สิบสอง โวลต์นะครับ สีขาวก็เช่นเดิมฮะสีขาวผมให้มันเป็นกาวแล้วกันกาว ก็คือขั้วลบนั่นเองนะฮะ ตัวนี้เป็นขั้วลบ นะครับ แล้วก็แหล่งจ่ายนะฮะก็คือบวก สิบสอง โวลต์ ดี ซี ผมจะมาติดตรงนี้นะครับ นะครับ นะถ้าวงจรเราก็มีอยู่ประมาณเท่านี้นะครับ แค่นี้เอง วงจรเรามีแค่นี้เองนะครับ เรามาดูกันชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับ วงจรเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยนะตัววอลลุ่มนะครับตัวทรานซิสเตอร์แล้วก็ตัว cap ตรงสายสีขาว กับสีฟ้าตรงนี้นะฮะไปมอเตอร์ครับ ตรงนี้เป็นไฟจ่ายเป็นไฟเลี้ยงตัววงจร สิบสอง โวลต์ ดี ซี นะครับรายละเอียดของตัวทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะฮะ เป็นเบอร์ บี ดี หนึ่งสามเก้า ครับเป็นชนิด เอ็น พี เอ็น นะครับ นะฮะ ตัวนี้จะรับโหลดได้ หนึ่งจุดห้า แอมป์นะครับแต่ถ้าทางที่ดีนะฮะให้ติดซิงค์ไปด้วยก็ได้นะครับเพื่อช่วยระบายความร้อนเพราะว่าอาจจะเกิดความร้อนได้เวลาจ่ายโหลดนะครับ โอเคนะฮะวงจรของเราก็เรียบร้อยแล้วนะครับ นะฮะ เดี๋ยวเราก็ไป ทดสอบกันกับมอเตอร์นะฮะว่าจะได้ผลเป็นยังไงนะครับ นะเป็นลักษณะนี้นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปทดสอบต่อมอเตอร์กันครับ อ่าโอเคนะครับ เราจะมาเริ่มต่อมอเตอร์กันเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะลองเป็นมอเตอร์ตัวเล็กก่อนนะครับ ตัวมอเตอร์เนี่ยมันเป็นมอเตอร์ ดี ซี นะครับก็คือถ้าเกิดเราจะอยากจะกลับทางหมุนมันเนี่ยก็สลับสายมันก็จะหมุนกลับทางแล้วนะครับง่ายๆ ตัวนี้นะผมมีแหล่งจ่ายที่ สิบสอง โวลต์นะครับ ผมก็ สีแดงนะครับ แล้วก็สีดำตัวนี้วอลลุ่มเนี่ยเราได้บิดปิดไว้นะฮะ นะครับ เราแค่ต่อแหล่งจ่ายเข้าไปนะฮะเข้าวงจร นะครับเดี๋ยวเราจะ มาลองปรับดูว่ามันจะได้ผลหรือเปล่านะครับ อ่าครับ ตอนนี้นะผมก็ลองต่อวงจรกับมอเตอร์ตัวเล็กแล้วนะครับ นะ ตอนนี้เราก็จ่ายไฟที่ สิบสอง โวลต์ ดี ซี อยู่นะฮะก็คือจ่ายเข้ามานะฮะสำหรับ วงจรเราตอนนี้เราจ่ายมา สิบสอง โวลต์ตัวนี้เราต่อโหลดไปที่มอเตอร์ตัวเล็ก นะฮะเดี๋ยวเราจะลองปรับความเร็วรอบดูนะ อันนี้ก็หยุดนะฮะแล้วก็ค่อยๆหมุนนะครับ ลองปรับความเร็วรอบ นะครับ วงจรนี้นะครับ เหมาะสำหรับแก่ พวกมอเตอร์ลักษณะนี้นะแต่ถ้าเกิดเป็นมอเตอร์พัดลมเนี่ยจะ ไม่ค่อยมีผลสักเท่าไหร่นะฮะ ถ้าเกิดเป็นมอเตอร์พัดลมแบบนี้นะฮะหรือว่าเป็นมอเตอร์พัดลม ในลักษณะเดียวกันก็วงจรนี้ก็ไม่ค่อยเหมาะสมนะฮะจะเหมาะสมเป็นมอเตอร์เปลือยๆลักษณะนี้มากกว่านะครับ โอเคฮะเดี๋ยวเรามาดูมอเตอร์ตัวอื่นกันบ้าง ว่าผลจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นมอเตอร์ตัวใหญ่นะฮะ ที่เป็นเกียร์นะครับ ตรงนี้จะเป็น output ของมอเตอร์โดยตรงนะครับเกียร์จะอยู่ช่วงนี้นะตรงนี้เป็น output ของเกียร์ก็คือความเร็วเนี่ยมันจะแตกต่างกันนะครับ แล้วก็ จะมาดูความเร็วของมอเตอร์ กับความเร็วของเกียร์นะฮะ ผมจะค่อยๆปรับความเร็วขึ้นนะครับ เดี๋ยวนี้ก็เริ่มทำงานฮะ ผมปรับ มันก็สามารถปรับได้ช้าถึงขนาดนี้เลย นะครับ ถ้าว่าตอนนี้มันยังไม่เรียกว่าไม่มีโหลดนะครับตอนนี้ยังไม่มีโหลด แต่ถ้าเกิดมีโหลดเนี่ย ตัวนี้ก็สามารถปรับได้ปรับขึ้นเพื่อให้เหมาะสมกับโหลดของท่านนะฮะ แล้วผมจะลองปรับความเร็วขึ้นนะครับ อันนี้คือความเร็วสูงสุดนะฮะ ที่ สิบสอง โวลต์นะครับตอนนี้กินกระแสอยู่ ร้อยกว่ามิลลิแอมป์นะฮะเพราะว่าไม่มีโหลด แต่ถ้าถามว่าเอ๊ะถ้าเกิดเป็นมอเตอร์เกียร์ลักษณะเนี้ย torque มันจะหายไปหรือเปล่าแรงบิดมันจะหายไปหรือเปล่านะฮะ ไม่หายนะครับ นะ จับแน่นแล้วนะ แรงบิดก็จะไม่หายไปนะครับ ถ้าเกิดเราลดความเร็วลงมา แล้วผมก็ลองจับดู แรงบิดที่จับไปนะฮะก็จะส่งผล นะครับ นะครับ แล้วถ้าเกิดเราเพิ่มรอบ นะ ทีเนี้ยเวลาขึ้นอยู่กับลักษณะงานของท่านนะครับว่า ท่านมีโหลดอยู่หรือเปล่ามันก็จะปรับได้เหมาะสมแต่ที่สำคัญนะฮะถ้าเกิดรับโหลดเยอะๆนะฮะ ต้องติดซิงค์ไว้ที่ตัวทรานซิสเตอร์ด้วยนะครับเพื่อช่วยระบายความร้อน นะฮะ ประยุกต์ได้หลายอย่างครับสำหรับวงจรนี้นะฮะเป็นวงจรที่ใช้วัสดุน้อย นะครับ นะแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองมาต่อมอเตอร์อีก สองสาม ตัวแล้วกัน test ให้ดูนะครับ ก็ support เกี่ยวกับมอเตอร์ ดี ซี นะฮะ ตั้งแต่ สิบสอง โวลต์นะครับถึง ยี่สิบสี่ โวลต์แล้วกันเพราะว่า มันขึ้นอยู่กับทรานซิสเตอร์นะฮะ ว่าตอนนี้ทรานซิสเตอร์ บี ดี หนึ่งสามเก้า รับโวลต์ได้สูงสุดถึง แปดสิบ โวลต์นะฮะแต่ผมก็จะไม่แนะนำให้ใช้ถึง full load full โวลต์ขนาดนั้นนะครับ ก็เป็น สิบสอง โวลต์หรือ ยี่สิบสี่ โวลต์ก็จะดีกว่านะฮะโอเคอันนี้เป็นมอเตอร์ ดี ซี เช่นกันเป็นเกียร์เหมือนกันนะฮะ เราก็มาดูว่าจะส่งผลยังไงบ้าง นะครับ ตัวนี้อัตราการทดค่อนข้างที่จะสูงนะครับ เดี๋ยวอัตราการทดค่อนข้างที่จะสูง เราก็สามารถปรับ รอบได้ต่ำก็ ขึ้นอยู่กับการใช้งาน ของแต่ละท่านนะฮะ อ่า โอเคครับ อีกตัวหนึ่ง นะฮะตัวสุดท้ายของเรานะครับ ที่จะ test กัน นะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นมอเตอร์เกียร์เช่นกัน อัตราการทดเนี่ย ค่อนข้างที่จะสูงมาก นะครับ นะฮะ แต่ตัวนี้จะใช้กระแสออกตัวค่อนข้างที่จะสูงนิดนึง นะครับก็เลยปรับไม่ค่อยจะ smooth สักเท่าไหร่นะครับ เพราะตัวนี้จะ รับ เริ่มหมุนเนี่ยรับที่ประมาณห้าโวลต์นะถ้าที่ผม test มานะครับ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยส่งผลนะฮะเท่าไหร่ โอเคครับ นะฮะสำหรับท่านที่สนใจนะครับ วงจรเนี่ยมันสามารถประยุกต์ใช้ได้หลายอย่างมากนะครับ แล้วแต่จะสะดวก นะฮะ นะครับวงจรนี้นะฮะ มีจุดที่สนใจมากมายนะครับถ้าใครสนใจนะฮะ กดไลค์นะฮะกดแชร์กันได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดอยากมาพูดคุย ในเรื่องเกี่ยวกับวงจรนะฮะแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับก็ติดตามได้ที่เพจนะครับเช่นกัน นะฮะ ที จี นะครับขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ
แดดร้อนตอนสายสาดส่องปลุกกาย ปลุกกายของอายขี้เมา เพิ่งรู้ฤทธิ์เงา ลองรีแกลมเหล้า พอเมาแล้วค่ำคืนนี้ เมืองหลากวิธีความหมายมากมี